ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับกับบรรยากาศ ด้านหลังเวทีครับ ได้ล่ะ ได้อะไรเจี๊ยะ โอ้ พอพามไหม
กำลัง
โอ้
ทอด ลูกตู่หมักแกจะกินได้บ่ได้
โอ้เบิ่ง
โอ้ยเนื้อมันนั่นมันไม่กินแล้ว
ฮะ
กินดอก กินได้คือเก่า
กินมันกินคนเฮ็ดบ่
เออกินบ่เฮ็ด
เอา กำลังสิกินซุปบักเขีย
เออซุปบักเขียกำลังทอดหมู อีหลากินหยังอีหลา
ก็จะกินมีหมูหวานมา บรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้อง
หมูให้หมูนั่งใส่
โอ้แดดออกแล้วเอาแดดออกแล้วไปย่างเลาะเบิ่งครัวซะนี่ เอ้ามาแล้ว แสดงว่าได้แล้วแม่นบ่ครับได้แล้วบ่นี่ แม่มสาดเสีย บัดนี้จากสาดเสียไปซื้อผ้าเขียวมาแทนเลยบัดนี้โอ้ลงทุนคักเบิ่งหมอลำขนาดนี้ <laughs> แม่น พี่น้องทางบ้านกุนแฮ เอา เขามาสอกนี่อีกจักบาทพี่น้อง โอ้ ประชากร มีกระตากชุดตากอุปกรณ์ ใช่ละ เอา เป็นไงทางผีเป็นยังไง
ต้มอะไรสมัยมัน
ฮะ แล้วไป
บ่รอต้มเอือง
โอ้
สิตำแก้วแมงแคงนี่
มันเอาเปื่อยไงดิ
ตำแก้ว
อึ่งมันประมาณจะเป็นชั่วโมงหมดเลยครับ
ฮะ ต้มเอื้องนี่ดิฮะ นี่เหรอ เอา
ต้มเอื้องตัวนี้บ่ได้ตัวนี้มีแต่ขี้
กินอยู่บ่เอื้อง
กินแล้วเนาะ
โอ้ยเบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่ง ระวังอึ่งกับคนมาได้ พี่น้องมา โอ้ยมาจอบกินเอื้องติ
ตัวนี้พันเอกไข่มันตัวผู้พันเอกมาทับ
เบิ่งบ่ทันได้ไข่มานะ
มีแต่ขี้จือตัวผู้มาทับแล้วขี้ก็ออกไข่ก็มี
โอ้ย
ถ้าตัวผู้อยู่เนี่ย
โอ้ย เด้อโอซ้อ ถ้าตัวผู้อยู่วะนะ
ตัวผู้อยู่
โอ้ย
ครับก็คือเดี๋ยวมันแรงหลายอยู่ตัวผู้
โอ้ย
ฝนตกบ่มีอากาศอีหยังบ่ฝนตกไหม
โอ้ ซื่อๆอยู่
บ่เกิดบ่
เกินหยังก่อนฮะ
บ่เกิดน้ำบ่ฝนตกไหม
โอ้
นอนก็นอนอยู่ผู้เดียวพุ่น
โอ้ ก็ว่าได้อยู่หมองพักหมองเซาอย่างดีมาเห็นเมื่อวานไลฟ์สดอยู่เมื่อวานนี่ก็ว่าเพิ่นอยู่หม่อง VIP เหนือหัวสูงกว่าหมู่พุ่น
น้ำโขง มันบ่ซึมคือดินเนาะ
โอ้ย
ขนาดฝนเซาแล้วก็ยังโขงยังขังอยู่
โอ้ย โอ้ย
กางมุ้งกันกางเต็นท์ไว้สูงๆแล้วผู้ลังคนมาหากับบ่มา
โอ้ยเบิ่งแน่
ก็เลยกางกันกางเต็นท์ไฟเกอร์เลย
รอไผ
รอผู้ลังคน
รอโรเบิร์ตบ่
โอ้ย หนีเด้อ ว่ามันแข้งกับบ่ทอ
โอ้ยได้นี่บ่แม่งแข้งกับบ่ทอโอ้ยนี่ติแม่งแข้งกับบ่ทอนี่
จ้ะ
โอ้ยหนาจังซี่มา
บ่ จะตำมันแข็งใส่บักม่วงบักม่วงกับบักม่วงพอ
เมื่อวานนางฟังเสียงอยู่เด้เพิ่นว่าเพิ่นได้อิหยังก่อมาให้มาเฮ็ดแก้วนะ
ฮะ
แก้วแมงดาติอิหยังก่อ
อันโอ้
บ่เอิ้นให้เฮาจะ
ปนแมงดาปน
เออเด้
บ่เอิ้นแต่เฮาจ้าคำ
แมงดา
เอาก็เอิ้นมากินเบิดสุคนเด้ก็บอกอยู่เด้
อันลงมาซ้อมมึงโอ๊ยเพิ่นบ่จงไว้ให้กูไปขวดน้ำโคกก็ได้ว่า มาเบิ่งแปนมินลินอยู่โคกก็บ่เหลือ
ยังอยู่เด้กินบ่
มันบูดแล้วครับปานนี้ <laughs> เว้า
เอาบูดใจ
แต่
แต่แม่พรเราก็ยังกิน
หาข้าวอันให้เฮากินแต่ของบูดๆถ้าว่ากินของเดียวกินของเดียวอย่างเดียวได้จ้า
โอ้ยเนาะ บัดแนวนั้นบูดปานใดก็คือกิน
กินตัว มันบูดค่าขวนเนาะ
โอ้บ่สวง โอ้ยบ่อยากพาก ใช่ล่ะ เอ้าคือหลายอันหลายอย่างเนี่ยอันนี้ก็มีฮอดนี่มัน
อันนี้ของคอนไว้กินไปแล้ว
ก็
จุผ่านไปแล้ว
บ่หลายเจ้าครับ
ฮะ
คอนไว้เพิ่นมี FC ให้
บ่หลายเจ้า
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ใช่ล่ะผู้ใดนี่
ครับสวัสดีครับ
เอาพ่อใหญ่จ้อย เฮ็ดหยัง
จะขัวสิ้นครับ
เอาคือมาขัวใส่ครก
ข้างล้อเตาครับมันตบอึ้งอยู่
ที่ว่ามันสิตำใส่ครกนี่แล้วเลยนี่ ปาดขัวซีนมานะ ปาด อาหารการกิน แม่ยังสมัยมายัง
มันเผาอหย่างเจ้าจักจันอหย่างจักจันก่อนทำไม
ไอ้ยังลูก
จักจัน
มาเฝ้าจักจันบ่หรือมาเฝ้ายายเจ้ย มาเฝ้าแม่บ่
ย้อนแม่ได้นะ
แม่แม่มากินข้าวกับว่าเอิญลูกเอิญเต้า
นั่น
เอากูไปตลาดคุณแม่มึงหันมาเตือนอีผี
เฮ้ย แม่หยังสมาเป็นคักเป็นแน่แท้
กูไป เอากูไปน้ำหาพระฤาษีอยู่ตลาด
เอิ้นลูกก็เอิ้นยี่ผีวันนี้ โอ้ย
มึงถามอาจารย์มึงกูไปหาซื้อพระฤาษีอยู่ตลาดของป่า
แสดงว่าบ่แม่นคนตัวนี้
โอ้ย
บ่ได้พระฤาษีกูได้จะไม่ขันเท่าให้เรา
ว่า
ว้าย
ได้แล้ว
เป็นว่า
เอ้า
ได้แล้ว
พระฤาษีบ่ทันได้ออก
ลืมเบิ่งตัวล่ะเอ้า
อุ้ยตาเสียบให้
แหมบัดนี้เห็นแล้วบัดนี้
อันนี้สูตรของซอปฏิ
จัดปลา
เห็นแล้ว
ที่ไหน
เห็นแล้วแม่นความแม่ข่อยว่าอีหลี
คนละ
เป็นยัง
เอาฟังเด้อต้มใส่หยัง นี่ของแท้นี่ ใส่หม้อก็แม่นหม้ออีหลีบัดนี้หม้อหนึงอ่ะ เออ อันนี้ต้มใส่หยังบัดนี้
อัน
ต้ม
สูตรไปสูตรมัน
นี้หมอสองหูอันนี้หมอบ่มีหูได้จังไหนก็บ่เกลียด
ไม่เดี๋ยวเบิด
โอ้ย
มันบ่มีหูมันบ่รับรู้รับทราบนี่อีนี่มีสองหู อย่าด่ามันได้อีนี่มันมีหูอีนี่ด่างไหนก็บ่ปาก
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแม่นเนาะ
อันนี้หมอกระเทยอันนี้หมอผู้ชาย
<laughs> ฟังเอาซะ
ผู้ใดว่า
เอ้ย
ส่วนหมอคุณนายนั่นอีกต่างหากแต่หาหมอไปท่านได้อยู่นั่นหมอคุณนายนะคุณนายนั่งอยู่
เพื่อน เพื่อน โอ้เบิ่งแต่สายตาเลย <laughs> เฮา โอ้ยหมองรองรับเด้อ
ไป เห็นเฮาอยู่ตลาดบ่ฝากว่าแลนหนีแม่พยาบาลจะสั่งบอก พี่น้องอย่าปวงเด้อไปทางนั้นอย่าปวงเด้อฉันออกห้องประกาศให้ครับ
เป็น หากินพ่อกันเด้
อยากอายแม่ไปกับไปแจกควบมิเบิดตลาดมิแต่กลุ่มเดียวแม่
เออ
มันก็แล่นหนีจนเราอยากอายแม่
โอ
เอาก็เพชรลำ
ห้องหนีแม่จะมี
้
เพลินเนาะเพชรลำเพลินแล้วก็ดังเนาะจะไปเงียบๆก็เจ้าของจังไหนแม่ปวง
เจ้ยแม่ จะมันอยากให้แต่คนหูว่าจะของเป็นหมอลำอาย
ความเราเป็นหัวหน้าเขาเป็นเมียหัวหน้า
โอ้ย โอ้ย
จะมันอยากให้แต่คนหูว่าจะของเป็นหมอลำ
ใครตัวบ่
แล่นหนีตัว
ใครตัวกูบ่ใส่ชุดมารับไปตลาดเมื่อเช้า
คือบอกใจไปเนี่ย
เอา
มันบ่ได้อาบน้ำ
คนที่ไปประกาศตัวว่าเป็นหมอลำเด่นซุ่มหุ่นข่อยเนี่ยจังนักมวยเนาะ
ประทานอภัยพี่น้องครับโอ้ยบักพริกแม่ลั่น โอ้ย
ฮะ ว่าเบ้าดีแต่ว่ากูนักมวยแบบนี้
แสดงว่า โอ้
จะได้จะมาว่ากระเทยคือนักมวยเนาะ แต่ว่าอีตุ้มก็สวยอยู่ได้ล่ะ
เฮ็ดทั้งสองหมอน
ต้ม โดนๆอันอาจารย์ซอแล้วสิต้มใส่
เฮ็ดสู้ผู้ใดกินแน่นี่
อันก็คือหัวหน้าล่ะค่ะก่อน
แล้วถ้าผู้ใดอยาก
เอา คือหัวหน้าก่อนบ่นะ
บ่ ให้หัวหน้าซะก่อนงานนี่
เอาข่อยบ่กินอึ่งแม่
เอาเจ้าบอกกินอึ่งเจ้าแกกินน้ำก็ได้
ข่อยบ่กินอึ่งแม่วะ
โอ้อึ่งตัวนั้นมันนั่นมันบ่มีไข่มันมีแต่ขี้
อย่ามาเบาแบบนี้
อึ่งอยู่ในนี่บ่มีขี้มีแต่ไข่
ย้ำตลาดคนหลายๆแต่มาเบาแต่ว่าบ่กิน อึ้งมันว่ากินกินแต่ตัวนี้ตัวเดียวว่าจังเสีย
ตัวมือข่อยเลยสิว่าแซ่บว่าจะเรื่องขี่ไหม
เอา
โอ้ย
โอ้ย
ขี่จังไหนอาจารย์มื้อเช้าเนาะก็ยังน้ำหาอยู่
โอ้ย
เนี่ย
บ่ได้มาได้ไสก่อนตอนนี้คือ วัตถุดิบนี่มาจากไสก่อน
ตลาด
ตลาด เดือยยังกับหวยเดือย
หวยเรือ
ห้วยเดืออยู่ออกห่างจากนี่30กว่าโลพอ
ปาด ลงทุนไปซื้อฮอดตลาดห้วยเดือ
ครับ
โอ้ มองค่อยซื้ออันแมลงดามาป่นวันตัวนี้
เพิ่นถามขายให้โยมบ่ค่อยว่าเจ้าออกมาแล้วบ่ค่อยหรือบ่เอา
โอ้ยก็ย้อนละแม่เนาะ เบิดนี่จักโลนี่
แม่ซื้อมาจากโลกอ่ะ
เกือบ 3 โล2 โลกว่า
โลละเดี๋ยวนี้อึ่งโลละเท่าใด
350
ปาด
350ถ้าเอื้องไข่500
เอามันแพงซ้ำสินงัวหมู่ตัวนี้
งาม
ปานนั้นติ โลละ 350 สินงัวหาลังล้านก็ 300เด้
ถ้าเอื้ องไข่โลละ 500
โอ้
แต่ว่าคนสำรวจแล้วมันบ่มีไข่ผมก็เลยว่า
แนวหากินยากติ
อาหารตามฤดูกาล
ฝนบ่ตกบ่ได้กิน
นี่ใหม่แล้วเอาซัว
หน่อย
ไอเอาอีกจังหน่อยก่อน
จะเติมน้ำจะเพียแล้ว สี่เจ้าสุเจ้าไป
แก๊สก็สิบ่เบิดเป็นถังพุ่นบ่จังสิได้กินมัน
บ่อีก3อีก20นาทีกาไปอยู่
นั่นแหละต้มอยู่นี่2 ชั่วโมงแล้ว
บ่เราสิจ่ายเราสิจ่ายค่าแก๊สอยู่แล้วว่า
บ่
เอา อะไรนี่
จะหากาแก๊สอยู่
ใครจักจันพ่อ
โอ้ โอ้มันใหม่ มีถุงแนวตัวนี้
มันฝนตกไหมมันได้บรรยากาศเนาะ
เอาพี่น้อง คันว่าอันเสร็จแล้วสิมาต้มอึ่งหม่องนี้วะติ
แมน
ฮะ เอาสิบ่ได้คิดค่าแก๊สบ่ล่ะ ฮะ
มันมา
ยายเจ้ย
ฮะ
คิดค่าแก๊สบ่
คิดค่าแก๊สต่อคุณนายที่หนึ่งเราคิดค่าแก๊สอยู่ดิ
โอ้ว่าจังได๋ก็หั่น มี
ไม่ได้คิดดอกครับมีแก๊สปิ้งนี่เจ้าของอยู่
โอ
บ่ได้มาอาศัยพวกปนันดอกยังมาเอามาจะมากินแตะเข่ากับผมย่างยาว
้ เพื่อน โอ้สายตาแม่
คือว่าสิขายของอยู่บ่ได้ขายยาเกียพื้นที่บ่
อัน พี่น้องอย่าสังเกตความเบาเดี๋ยวค่ะสังเกตสายตานางจ้า
ตอแหลบ่เป็นจ้า
โอ้
เบิ่งสายตาโลด
ผมหลงปกไล่ค่ะตอแหลบ่เป็นจ้าสังเกตนี่ก็สังเกตรถจ้า
ลองเบิ่งโลดจ้าทำนั้นไปบ่รอดมันก็ขึ้นตาหัวข่อยนี่ล่ะพี่น้องเห่า
เออ
ปากเปี้ยงเบ้าเป็นบ่เป็นจ้า
นั่น
เออเอา
อีเมนเว้ามวน
โอ้ย โอ้ย ว่าอยากพากเลย
สาวปวงแล่นอ้อมตลาดอยู่
เอา ให้มันแซ่บเด้อ
โอ้โอ้
ให้มันแซ่บให้มันแซ่บ เบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ยฟดดวกดวกเลย
ขอบคุณท่านเปานะคะท่านเปาให้
โอ้ท่านเปาบอกเป็นผู้เลี้ยง
ค่ะท่านเปา
โอ้
เป็นผู้ให้
เอาโอเคโอเค
หมกไปซื้อนะคะ มีหมกปลาเบิกเลยยุหันมีสองหมก
จะละ ตำแก้วแม่งแข้ง
เขาซื้อมาบก
3 หรือ 4 สอบแล้วเพิ่นบอกเพิ่นสิเอาให้
ปลาหมึก 3 หมก 50 บาท
เอามาเบิดเด้อเพราะว่า
โอเค
เอาต้องใส่เสบียงกินมื้ออีก เอาพี่น้อง
เดี๋ยวตำแมงแข้งข้าวเดียว
ติดตามตอนต่อไปตอนนี้ก็คือมาลุยหลังครัวแล้วกับบรรยากาศตอนนี้ครับเอาซ้อ
ครับ
กำลัง เด็ด
มั่นใจว่าต้องแซ่บแต่มันเฮ็ดยากจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามัน
ใช่ล่ะ
มันต้องใจเย็น
เป็นสัตว์ป่า
บอกมาซิมจักบาทนี่เอา ใช่ล่ะ
เดี๋ยวบ่คันได้พอซิม
มาซิมให้จักบาทนี่มาโลดใช่ล่ะ
มันบ่คันได้เปื่อยได้สุก
สาวปวงบ่
เออเอิ้นให้จักบาทนี่
น้องปวง
มาซิมให้จักบาทมานี่มานี่
ผู้ชายเอิญ
ยัง
เอามาเบิ่งแน่นี่มันสุกไปมาเซ็นซื้อให้แน่ว่าเป็นแม่ค้านั่นน่ะ
เออ
เออ
อัน
มันเปียไป
มา
สายยาอีหยังก่อสมัยแม่ปวงอีหยังก่อแม่ปวงอีหยังก่อสายยาแม่
เอา พอกินไปเบิ่งดู ให้ซิมเด้อว่าให้ดม
ต้องแม่ปวงอีหยังก่อเนาะ
ใช่ล่ะ ให้ซิมว่าให้ดม
มันท่านได้เปีย
ปาด
มันหยิกว่าเขา
เออคนกับอึ่งไม่จักไผเป็นไผวะเนี่ย
อันนี้เรื่องใคร
เอออันนี้ดิ
เรื่องขี่
ไข่อึง
<laughs> เอาพี่น้องติดตามต้มอึ่ง กินต่อไป
มันเหลี่ยมงงๆอยู่เลยมันก็สิเปีย
เออ
เมาอย่างมันกระเสียดสีตะปูอโรด